เฮ้ยฟอร์มยายาไหนยา
อยู่นี่
เสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เออโมพร้อมไหม
พร้อมค่ะพร้อมพร้อมพร้อม นี่ นี่นะ
เฮ้ย
โมรับบทลูกค้าหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว ลุงว่าหกคนมันน้อยว่ะเฮ้ยอย่างนี้ไม่สบายไม่สบายใจว่ะ
เคนเขาอยู่ทีมพี่โป่งลุงและเคนอ่ะเป็นตัวละครลับจะเปิดหน้าให้เขาเห็นหมดไม่ได้
โอเคเอาเอางี้นะเดี๋ยวลุงรอในบ้านนะ ถ้าเกิด ปั๊บปั๊บส่งสัญญาณเลยนะ
ได้
ได้ค่ะ พร้อม พี่ดูเหมือนลูกค้ายัง
ใกล้แล้วหน้าได้แล้ว ทำตัวให้เหมือนนะทำนิ่งๆไหม
เออเออกินแบบเงียบๆนะ
อ้าวสวัสดีครับรับอะไรดีครับผม
เอ๊ะไหนบอกว่าร้านนี้มันดังวะ คนกินมีอยู่แค่คนเดียวใช่ปะวะเนี่ย
อ่าปกติพักเที่ยงคนจะเยอะมาก
โอ้หูดีด้วยนะครับ
สั่งก่อนนะเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ได้ได้ได้ครับงั้นเอาเอามาจานหนึ่งแล้วกันครับ
อ๋อได้ครับได้
อืมกะเพราอร่อยมากเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากนะครับ
กินประจำนะครับ
ร้านประจำเลยค่ะ
ผัดข้าวไปด้วยร้องเพลงไปด้วยชอบ
นางหนู
โห อาจารย์คงตัวจริง
อืม
โอ้บารมีสูงมากเลยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สัมผัสบอกได้ว่า หนูจะมานั่ง ก็เลยลงมาทักทาย
จริงเหรอคะเอออาจารย์คะคือหนูมีเรื่องอะไรที่ต้องระวังไหมคะ
เออเหมือนรู้ตัวเองนะ ช่วงนี้ ลองด้วยนะ จะเกิดอุบัติเหตุ
โอ้อุบัติเหตุ
อืม
ค่ะอาจารย์หนูจะระวังตัวค่ะ
อืมอืมอืม
อืม กินข้าวก่อนนะคะ
อ่ะกินเลยกินเลย
อุ้ย <coughs> กัดลิ้นตัวเองอาจารย์ อุ้ย ถ้าเกิดอาจารย์ไม่ทักเนี่ยหนูต้องเจ็บหนักกว่านี้แน่เลยค่ะ
อืมนี่ถือว่าสะเดาะเคราะห์แล้วล่ะนะ
เจ็บอ่ะ โอ้ยเจ็บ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  ลิ้นขาดไหมเนี่ย
มาแล้วครับอ๋อ พี่ นี่ผมบอกนะพี่ถือว่าโชคดีมากนะที่มาครั้งแรกแล้วได้เจออาจารย์ตัวเป็นนะปกติเจอยากมาก
เขาเป็นใคร
อาจารย์ชื่อดัง
หมอดูเหรอ พี่ก็ดูเป็น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพูดกับผมอะฮะ
อืม เออ คุณมีเรื่องต้องระวังตัวเยอะเลยนะเราเนี่ยฮะ เจ้าหนุ่มสายฟ้า
กูไม่มีทางเลือกแล้ว
นี่ทางเลือกมึงอะเยอะแยะถ้ามึงไม่ปัญญาอ่อนไปเชื่ออีพ่ออะไรของมึงนั่นน่ะ
อีวิทนี่มึงไม่เชื่อจริงๆใช่ไหมแล้วถ้าโลกมันแตกอะมึงกับกูก็ต้องแยกกันอะ
มันจะเอาอะไรมาแตกมึงเพ้อเจ้อแล้วแล้วที่เขาดูดวงว่ากูจะลดความน่ะมั่ว
นี่ มึงอาจจะนั่งรถคนอื่นไปก็ได้คนอื่นไปทำมึงลดความหรือเปล่าอีวิท
นี่อีสวยถ้ากูคว่ำพ่อมึงก็บอกว่าแม่นถ้ากูไม่คว่ำเขาก็บอกเขาสวดช่วยกูแล้วกูรู้ทันหมดแล้วค่ะ
คนอย่างมึงมันเกินเยียวยาแล้วปะ
มึงต้องเลิกเพ้อเจ้อแล้วก็ห้ามไปที่นั่นอีกนะ
ไม่ กูจะเลื่อนลำดับให้ได้วันนี้นี่กูจะเอาบัญชีเนี่ยแล้วก็โฉนดเนี่ยกูจะเอาไปสละทิ้งให้หมดเลย
สละทิ้งหรือไปให้คุณพ่อมึง
ถ้าคุณพ่อเขาจะเอาไว้เองอ่ะเขาจะให้กูไปฝังดินในกระถางทำไมอ่ะ
โอ้หาแดกง่ายจริงพ่อมึงเนี่ย อืมแล้วก็
นี่อย่าเข้านะ กูตบหน้าตัวเองตั้งหลายรอบแล้ว
เออรู้แล้วจะมาหายวิทย์
อะไร
อ๋อขอไม่
อะไร
อย่าถ่ายไปแล้ว
เอ้า แล้วใส่แค่ไหนเรา
ถึงแม้เราจะแตะเนื้อต้องตัวเธอไม่ได้ แต่เรา จะปกป้องเธอเอง
แล้วของกูที่คุย ภาระกูชัด
ๆอะไรอีกอะ
ลัทธิมึงที่พ่อเขาบอกว่าห้ามเสือกเรื่องของชาวบ้านไม่ใช่ไง
อืม มึงรู้ได้ไงมึงแอบสนใจอะดิ
กูรู้ pattern พ่อมึงหมดแล้วว่าต้องทำอะไรบ้างอะ
พูดมาดีๆนะครับ ว่าผมจะโดนเรื่องอะไรให้ระวังเรื่องอะไรคุณ
เอ่อที่ผมดูดูนะครับ หนึ่งของมีค่าของคุณจะหาย
เหรอ ของผมเนี่ยนะจะหาย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะครับ คุณ จะปวดท้อง
โธ่เอ้ยตายแล้วเป็นหมอดูสมัยใหม่อัปเดตหน่อยคุณเออมันต้องมีลูกเล่นมากกว่านี้เข้าใจเปล่า
แสดงว่าคุณไม่เชื่อ
เชื่อก็ฮาแล้วไปทำอย่างอื่นปะคุณ
สาม สอง หนึ่ง
ทำไม นับถอยหลังทำไม อุ๊ย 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 เอ้ยน้อง ห้องน้ำอยู่ทางไหนอะ
อ๋อด้านด้านไหนฮะ
อ๋อโอเคขอบคุณมาก
โทษโทษโทษครับ
โอ้ยแต่มัน อะไรขนาดนี้โอ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ลุง สุดยอดมาก นี่อาชีพเก่าของลุงก็มีประโยชน์วันนี้แหละ
อืมผมว่า ลุงปิดตำหนักดีกว่าแล้วก็ไปเดินตลาดกับผมนะผมว่ารวยนะ
ศรัทธามากกว่า
มึงศรัทธาชีพบ้าบอเหรอเฮ้ย
ผมว่ามากเลย
เฮ้ย รหัสอะไรไหมปอม
รูปสายฟ้า
โอ้โห ไอ้นี่มันบ้าสายฟ้าจริงเว้ยเฮ้ย
เร็วๆเลยลุงโมได้ยินเสียงเขาราดน้ำแล้ว
ลุงผมว่าลุงก็ เอาโทรศัพท์มันเก็บไว้เลยดิเพราะว่าเมื่อกี้ลุงก็ทำนายไปแล้วนี่ว่าของมีค่าจะหายใช่ปะล่ะ
เออก็ไม่ต้องคุยกันเลย
เออ
โอ้ โอ้ เออน้องน้องน้องเก็บตังค์ด้วยฮะเท่าไหร่
ครับ อ๋อปกติหกสิบบาทครับ
เออ แล้วของผมปกติไหม
ปกติดีฮะไม่มีอะไร
อ๋อ
โอ้โห นี่ เปื้อนอะไรเต็มไปหมดเลยฮะเหมือนเปื้อนดินเลย
เออคือ
เล็บก็ดำด้วยเนี่ย
อืม
นี่ขุดเงินจากดินมาใช้ป่ะครับเนี่ย
เออผมผมชอบทำสวนอ่ะมันก็เลยมีดินอะไรติดติดที่มือหน่อยนึงเออ
ใส่ใส่ชุดขาวทำสวนแล้วครับ
ครับ
นี่ ของหายหรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อ เปล่าครับ ไปก่อนนะครับ
เออเดี๋ยวครับ ผมว่าคุณนะ จะพบกับความวุ่นวายอาจจะมีใครบางคนเข้าไปแทรกแซงงานของคุณ และอีกอย่างคือ คุณอาจจะเลือดตกยางออกนะครับ
ครับ อาจารย์ ผมไปก่อนนะครับ
ครับ
ใครจะไปเชื่อมันวะ
เฮ้ย เริ่มแผนสองเลย
อืมได้
อืม
แต่ลุง
อืม
แผนสองคืออะไรหรอ
เอ้าโอ้โห ไอ้โมอะไรวะเดี๋ยวเขาไล่ออกจากทีมเลย
ก็โมลืมไปแล้วว่าลุงขอทวนอีกทีนึง
เฮ้ย ไอ้สินถามจริงอะกูนี่ต้องมาเกือกกลัวอะไรกับเรื่องแบบนี้ด้วยวะ
เอานะในบรรดาทุกคนเนี่ย มึงนี่ผ่านเรื่องราวเฮียๆมากว่าชาวบ้านชาวช่องกันแล้ว
เหรอ
เออ ช่วยหน่อย
อืม สมาชิกใหม่เหรอเนี่ย
อ่าใช่ครับเป็นคนรวยแต่ว่าไม่มีความสุขแต่ว่าผมไม่ได้รู้จักอะไรเขาเป็นการส่วนตัวนะไม่มีสัมพันธ์อะไรลึกซึ้ง
งั้นก็เตรียมพิธีสละตัวตนแล้วกันนะ
ตัวตนเลยวะ
สนุกสนุกชิวๆไม่มีอะไรมาก แรงๆดิ
โอ้ยสิน มันยากเย็นจังวะ
เออ ทำให้แตกอ่ะเดี๋ยวมีอะไรเซอร์ไพรส์กว่านี้อีก
ทำไม่ได้แตกนะ
อืมโบ๊ะเดียวเลย โบ๊ะเดียวเลย
โอ้ยโอ้ย แตกแล้ว
เอากระถางมา
อ๋อผมผมไม่ได้เอากระถางมาครับ
ข้าไม่ได้พูดกับเองเอากระถางมา เอาทรัพย์สินอะไรมาสละเราวันนี้
อ๋อไอ้สิน ที่มึงบอกให้เอาเงินมาเยอะเพราะอย่างงี้วะ
เอานะเงินเนี่ยมันเป็นกิเลสสูงสุดของมนุษย์ เราต้องสละทิ้งมันไปให้คุณพ่อเนี่ยเขาเอาไปใช้ เอ้ยไม่ใช่ฮะ สละให้คุณพ่อไว้เพื่อให้คุณพ่อเนี่ยเขาพาเราไปโลกใบใหม่ที่ไม่ต้องใช้เงิน
ชื่ออะไรอะลูก
โอ้เห็นเงินปุ๊บถามชื่อปั๊บเลยสนใจเลย อ๋อ โอ่งครับ
โป่งใช่ไหมลูก
ครับ
ไปโลกหน้าลำดับที่ห้าสิบเลยลูก
ดีใจสิ ดีใจ
เย้ เย้เย้เย้ ไอ้ ลำดับที่ห้าสิบ เพื่ออะไรวะ เย้ เย้ เย้